โอ้โห
สามตัวครับเพื่อน
ดู ปลาจีนไซโลนะ
โอ้ ย
โอ้ปรากฏ
ตะกอนโอ้ยปลาเก๋า
โอ้ยปรากฏกับปลาตอง
ปลาตอง
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห รวมไป2ตัวด้วยตะเพียนเล็ก เห็นอยู่นี่ไง2แต้ม อุ้ย
ตัวนี้สายเป็นโลครับ
ปลาดุก ปลาดุกอุ้ยอุ้ยนี่ โอ้ยตัวนี้เป็นโลนะเนี่ย ไม่ต้องไปตามถ่ายนะรอเก็บช็อตอย่างเดียว
อุ้ยเนี่ยโอ้
โอ้โหเมื่อกี้ปลาดุกรอบนี้ปลากด
ลองให้ปลากดก็
นี่ปลากดไม่ใช่ปลากดธรรมดาปลากดยักษ์ เปิดประเดิมปากแรกนะเพื่อน ย่องมาหวานนะ ตอนนี้ตี 2นะ ผมยังไม่เปิดไฟนะเดี๋ยวปากแรกให้ท่านโชคชัยเขาเช็คหมายก่อน ตอนนี้ก็ อยู่หัวสูบนะครับฝั่งทะเลนะ โอ้เดินไปไกลๆแล้วนะเห็นลางๆนะครับ วิ่งมาแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะปากแรกเป็นยังไง เป็นไงดิ้นนะ เปิดไฟให้หน่อย อ่ะ นี่ เอาแล้วนี่ไง ปากแรกเป็นไง อุ้ย ปากแรกก็หมาเลย
ปากแรกครับ
โอ้โห
สามตัวครับเพื่อน
ดู ปลาจีนไซโลนะ
โอ้โห ไซโลครับ
โอ้โห
เป็นไง
สุดยอดอ่ะ
เดี๋ยวครับมันลุ้นนี่มันลุ้น
เดี๋ยวนะไฟผมมันแรงนะเดี๋ยวผมส่องแค่นี้แล้วกันมันโดนตาดูนะ
นี่ครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ
นะ
ยอด
ตี 2เมื่อนะใครอยากลุ้นปลาจีนเหมือนผมกับท่านโชคชัยนะ
นี่ครับโอ้โหเนี่ย
ตื่นนะ
จะใส่นี่ไม่ได้นะเพราะว่าต้มใหญ่เกิน
ดู โอ้ใหญ่เกินใจไม่ได้
ต้อง ย้อนนี่นะเพื่อนโอ้โหเป็นไง
เอาไว้ข้างล่างก่อนนะได้โดดหนี โอ้นู่น อ่ะนี่ดูปากแรกนะทีเดียว3ตัวนะครับปลาจีนนะ วันนี้หาบกลับกันไม่ไหวอีกแล้วเนี่ย
โอ้โหไม่รู้จะไหวว่าวันนี้ดู
นะ โอ้ เนี่ย
ย้อนนี่ดีกว่ามั้ง
หาที่ไว้ก่อนเอาไว้ข้างล่างกันนะโยนไปข้างล่างก่อน อยู่ที่นี่ หัวสูบฝั่งทะเลนะ ตอนนี้น่าจะเปิดระบายน้ำแค่หัวเดียวนะครับนะแล้วก็ยาวไปนู่นเพื่อนนะเห็นไหมนี่โอ้โหดูไฟผมนี่ดูนู่น ส่องไปถึงฝั่งนู่นเนี่ย เนี่ยดูนะ สว่างมาก นะอันตกฉายไปนู่นแล้วนะผมเปิดไฟให้ข้างๆนะ ไม่ส่องลงน้ำ แม่ปากแรกมาถึงก็หมาเลย จัดมา3แต้ม วันนี้เอาปืนมาด้วยนะว่าจะมายิงนะแต่ว่าผมลองเช็คดูแล้วนะมันไม่ขึ้นน้ำนะมองไม่เห็น นะวันนี้ก็เลย เอาแหหวานเลยครับ หวานละนะ เดี๋ยววิ่งตามน้ำมา ด่วนๆรถด่วน เปิดหัวเดียวนะน้ำไม่แรงมากนะครับ ถ้าเข้าทุกปากนี่ก็ไม่ไหวนะ10 รอบก็น่าจะพอแล้วครับ ผลกลับกันไม่ไหว เห็นนะโน่นนะ เดี๋ยวรอตรงนี้แหละเดี๋ยวเขาจะวิ่งมานะโอ้ยได้อีกแล้วนะเห็นไหม โอ้ อุ้ย งานเข้าเพื่อนนะวันนี้นะสงสัยจะได้หาบแล้วนะวันนี้นะ อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ล่วงไปสองตัวครับ
โอ้โห
ล่วงไปสองตัว
รวมไป2 ตัวด้วย
ใช่
นี่
โอ้ยเพื่อน
เอ้ยปลาจีนตัวหนึ่งกับซักเกอร์นะ
เมื่อกี้มีสามตัวครับล่วงไปสอง
เมื่อกี้ 3 รวมไป2ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ล่วงเฉยใช่ เอาไหมเอาไหม
ถ้าอย่างนี้นี่คืนนี้มีหาบแน่นอน
มาครับ มีไซโลนะ
ไซส์นี้ก็ประมาณครึ่งโลตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ครึ่งโลตัวโน่นน่ะโล ตัวนี้เกิน
เดี๋ยวมี หลายไซส์นะคะไซส์กัน ดูโหเดี๋ยวไว้ข้างล่างก่อนไป
ตัวนี้เกินครึ่งโล เมื่อกี้ล่วงเฉย
ล่วงเฉยนะไม่เป็นไรผมว่าถ้ามาแนวนี้นะ
ไป
หาบกลับกันแน่นอน
อุ้ยเดี๋ยว จะวันข้างบน
หวาน 2 ทีนี่5-6 ตัวเงี้ย นะเดินไปนู่นแล้วนะ ไปหว่านตรงนู้นนะเดี๋ยวผมหลบไฟก่อนให้เขาหว่านก่อนนะครับ มาแล้ว เห็นไหม โอ้โหเนี่ยมาอีกแล้วนะ นี่เข้าทุกรอบเลยหมาจริงๆเนี่ยวิ่งมาละ นี่ขาวๆเลย ตัวไม่ใหญ่นะแต่เข้านะเป็นอะไรตะเพียนมา
ปลาตะเพียน
โอ้ยตะเพียนเฮ้ย
ปลาตะเพียนครับ
โอ้ยตะเพียนไซส์นี้ก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่าถ้าตกเนี่ยจะได้ตัวเล็กกว่านี้ <laughs> นี่เอาตะเพียนมา พามาดูวงสวิงใกล้ๆครับจ้วงไปละ นะ
โอ้โห ไม่ได้ทางติดเลย
ไป ตามน้ำไป ลุ้นกันหน่อยฮะมาไหมรอบนี้ เอานี่ไงมานะ ตะเพียนเล็ก เห็นอยู่นี่ไง2 แต้ม นี่ไงนะ มาอีกแล้วนะ ขาวๆเนี่ยนะ ตาแดงด้วย กุ้งเปล่าตาแดงไม่ใช่ซักเกอร์ โอ้ปรากฏ
ปลาโอ้ยปลากาย
อุ้ยปรากฏกับปลาตอง
ปลาตองปลากดก็ใหญ่นะ
ปรากฏกับปลาตองโอ้ปลาตองตาสีแดง
อันนี้ปลากดปลาทะเลนะ
นี่
นี่
อ่ะนะ ปรากฏมาหนึ่งแต้มแล้วก็ปลาตองแต้มหนึ่ง
นี่ครับ
โอ้ยระวังเงี้ยงระวังเงี้ยงนี่ โอ้แจ๋ว
นี่ครับ
เนี่ย ทีเดียวสองแต้มนะ
นี่ปลานิลด้วยปลานิลเล็ก
มีปลานิลตัวเล็กติดมาด้วย
ปลาเล็กไม่เอาครับปล่อยครับเพื่อนๆเวลานี้ปลาเล็กไม่เอาครับ
ปลาเล็กไม่เอานะหล่อเลือกได้นะ
ตัวนี้รอเลือกได้ครับ โอ้โหนี่ครับ อุ้ยเมื่อคืนนี้ตัวนี้ได้เกือบเป็น10นะ
เนี่ย
ตัวเป็นจะบูจะบูนะ
ดูเนี่ยโอ้โหเนี่ยปลาตองปลาตอง
เนี่ยอุ้ยปลากรอบโคตรสวยเลยนะเพื่อน ให้ดูโอ้โหสวยไหม
ไซส์สวยไซส์สวย เอาแล้วนี่บานแล้วนะโครมแล้ว วิ่งมาแล้วนะ น้ำไหลแรง เดี๋ยวมาลุ้นกันใกล้ๆ ไงดิ้นไหม โอ้มีปลาติดมานะตะเพียนเปล่า ปลาอะไร
เยอะ
มีตะเพียนติดมานะโอ้เข้าทุกรอบนะ นี่ ตัวหนึ่ง นะ ตัวเล็กตัวเล็ก
เด็กนะเพื่อน
อ่ะ นี่มาอีกหนึ่งแต้มนะอยู่ข้างบนเนี่ย
นี่
<laughs> ผมลงมาอยู่ข้างล่าง อ่ะ
นี่
โอ้โห ดูไซปลาจีน
นี่ดูครับ ดู
อุ้ย
มาดูสายเป็นโลครับโอ้
ปลาดุก ปลาดุกอุ้ย โอ้ยนี่
โห
โอ้ยตัวนี้เป็นโลนะเนี่ยเฮ้ย
ดู ตัวเป็นโลครับปลาโดครับเพื่อนๆ
โอ้โหตัวมันเริ่มอ่ะ
โอ้
ดุกอุ้ยฮะไซโลฮะตัวนี้ น่าจะโลกว่า
โหเพื่อน นี่
ดู
ครับ
ไซส์ โอ้โห
ดูครับนี่
มันเริ่มเลย
ตัวเหลืองจั๊วเลยนะเพื่อน
สวยงามสวยงามนะวันนี้นะ
เพื่อนเดี๋ยวมาลุ้นต่อนะเพื่อนอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ โอ้โหนี่โคตรร้อน
โอ้โหแจ๋วเลย โอ้มาแล้วนะเพื่อนนะ ไม่ต้องไปตามถ่ายนะรอเก็บช็อตอย่างเดียว
อุ้ยเนี่ย อุ้ยเนี่ยโอ้
โอ้โหเมื่อกี้ปลาดุกรอบนี้ปลากด
ลองปลากดก็โอ้โห
นี่ปลากดไม่ใช่ปลากดธรรมดาปลากดยักษ์ <laughs> ตัวเท่าปลาดุกอะ
กดยาก ดูดิครับ ตัวปลาดุก
ดูดิ
นี่ครับเกือบ
เอ้ย กดทะเลนะเพื่อนๆนะ
ตัวครึ่งโลครับโอ้โหเหลืองตัวเลย
โอ้โห
สุดยอด
ลองจริงฮะ
นี่นะเพื่อน
มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับโอ้โหตะเพียนนะ
มาเลยแต้มหนึ่งนะ
สวยๆนะดูนะ วันนี้จะย่างกินอีกไหมเนี่ย
วันนี้ คือไม่มีเวลาจะย่างแล้วนะวันนี้
<laughs> ไม่มีเวลาจะย่างนะปกตินี่ย่างกินไปแล้วนะ
ปกติก็อยู่เนี่ยย่างเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนถ้าย่างโคตรอร่อยนะปลาตะเพียน
<laughs> นี่ มาโน่นแล้วเพื่อนนะ โอ้โห
โอ้ย
มาอีกแต้มแล้ว
เดี๋ยวโอ้โหอยู่ซ้ายครับ
ตะเพียนนะ
อยู่ซ้ายครับ
โอ้ไซส์สวยนะเนี่ย หลบไฟก่อน โอ้แจ๋วเลยนะ พาเพื่อนๆมาดูผลงานปลารวมกันวันนี้นะครับโอ้โหเป็นไงนะน้องชายวันนี้
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวไม่กระมังไม่พอใส่เอา วันนี้เอาแค่นี้ก่อน
<laughs> กระมังไม่พอใจ
เดี๋ยวไม่พอใส่เอา
เอาเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อนนะมีปลาอะไรบ้างนะบอกนะ
มี
เอ๊ะ
ปลาตะเพียน
ตะเพียนปลาตอง
แล้วก็ปลาตอง ปลาจีน
อูปลาจีนตัวใหญ่ไซโลเนี่ยเอ๊ะ
เนี่ยปลากอดดูปลากอดดูตัวดิครับ
โอ้ปลากดตัวใหญ่ตัวใหญ่นะปลากดนะ
โคตรสวยเลยครับดูดิสองตัวนี่ก็หม้อนึงครับสองตัวนี่ก็ครึ่งโล
สองตัวหม้อหนึ่งนี่
หม้อเนี่ยปลาโดครับโอ้โหไซโลครับ
ปลาดุ กนี่โลกว่าแน่นอนครับตัวใหญ่มาก
ปลากอดดูดิครับ
นะ
ศอกครับ
โห ดูนี่
วันนี้ทั้งหมดเนี่ย อันนี้ได้เลยนะเกิน5 โล
หมดนี่นะ
ใช่เกิน 5 โล
หมดนี่มัน 4-5 โลได้
ใช่เกิน5
โอ้โห
โลแน่นอน เนี่ยดูนี่โลนึง2
ดูนะ
โล 3 โล 4 โลเกิน5 โลครับ
แจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้โห เอาไปกันดีกว่านะ
ไป นี่วันนี้ลากันนะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ